ตัดเป็นบ่
เป็นคือกัน
บ่แม่นผัวเจ้าบ่จะตัดผมให้
แม่นวะ
โอ้ย ยันแม่นเลยซะ
ตัดผม
หลานบ่ เป็นหลานบ่
แม่น เป็นหลาน
เอาหมอนี่บ่ได้ไปทำงานบ่ คนนี้บ่ที่อยู่นำมันย่าเจ้านะ
แม่น
ข้อยบ่เคยเห็น โอ้ย เห็นแต่ เฮ้ย เกือบ
น้อยเดียว
เออ ยังน้อยเดียว สั่นพอแฮงอีกเนาะลอย
พอแฮงเนาะ เจ้า
ตายโลด
ซื้อใหม่
แฮงบ่มีเงินซื้อนี่
นั่น
พ่อได้เงินซื้อโทรศัพท์ สิไปหาทางใด
ตายของดอก
ซื้อถือถ่ายคลิปบ่ได้
แม่น
ราคาเป็นหมื่นพู้น
โอ้
จึงถ่ายได้ ถ้ามันถืกๆ มันผัดภาพมันบ่ชัด มันสั่นอีก มันกันสั่นบ่ได้ อันนั้นบุญเพ็งคือบ่อยู่นำเจ้า
บุญเพ็ง
แม่น
มันอยากไป
อยากไป
เห็นพ่อซื้อให้ตอนนั้นไปอีก
เออ มื้อข่อยสิถามเจ้าเมื่อวานนี้ ผัวจะมานำ
โอ้ย
ป๊าด
อย่าลืม
ตกใจเบิด ระวังเด้อนางลอย ลูกเจ้า ตายเขาหล่อโลด
ตายลูกน้อย
ตายอีหลี มันหนัก
หนักแท้
ตกใจเบิด อย่าให้ลูกเจ้ามาใกล้บัดนี้แท้นี่นะ ก็สิวางกับดักฆ่าลูกทางอ้อมแล้ว ฆ่าลูกทางอ้อม กันแบบนี้นะเนาะลอย
ไป แต่ขัดเอาไว้โลด
เออ
ขัดเอาไว้หั่น
ประเทศหนักๆ เสือ กำลังสิถามนางน้อยว่าปังลงอยู่ ตาย ก็เดี๋ยวไผมาหาเวียนยังใส่ ตื่นแล้วเด้ ตื่นแล้วเลย ตื่นแล้วเลย เบิ่งแป้นอันนี้นะตกลงมาพี่น้อง บางอย่างนี่ ตกใจเบิดเฮา ลมพัดเอียง ยังมีสินอนอยู่ได้นะลอย ยังสินอนอยู่ได้ลอย อุ้ย เจ้าโอมาหยัง มานอนโลด มันหนักได้นี่ แม่ลูกอยู่แถวนี้นะ โอ้ย หัวแตกตายเขาโลด เกือบเห็นประตูอันน่ะ มันตีงซื่อเจ้าของเอาลูกมา ซานะกินอยู่ซานะ
ใช่
แม่น แม่นอยู่บ่ ตัวอะไรบ่นางลอย บ่แม่นตัวบ่กินบ่กินก็ว่ากินบ่
เอาเห็นเขากิน น้ำเจ้ามือนั่นนะ
แม่นบ่
ต้มน้ำต้มกิน
นี่มันลมมาเนี่ยก็จุบจิบอันจิบน้ำ ซา เขาบอกให้เจ้าไปเฮ็ดกินหั่นพวกลูกนอนน่ะ ไปดังไฟ เจ้าหน่อยอยากเอ้ย
ปลาให้
หิวข้าวบ่มีผู้เอาลูก
พอแล้ว
ข้าวข้อยก็อยาก แม่นบ่ น่ะ พอถึงบอกเวลาลูกนอนให้ไปเฮ็ดโลด สิถ่ากินนำเนี่ย ให้กินนำอยู่
กิน
แกงแสนน่ะได้ร้อย แกงจะประกาศฮะ
อากาศบ่
ไปดังไฟโลด
ลูกเขาว่าเมื่อคืนเนี่ยอยากไปอยู่ มันมีไผ ไผ เปิดแล้วมันบ่ขึ้น อ้าวพอลูกว่า เอาเลยเป็นไหมแนวนี้เอาไปซื้อ
มนุษย์ก็มาเบิ่งเบา
แม่นซื้อใหม่แล้วคือเป็นแบบนี้
อืม
คือตายไหวแท้บ่ได้ทำ บ่ได้ให้ไปตามซ้ำจังซี่ บ่ได้เป็น แล้วก็จะมีคอกนี้ มือบึ้ม ตายคงแรกนี่เออ มันเป็นไม่ได้ คือตายไว้
ซื้อใหม่ก็ตายซ้ำ
ของใหม่มันเป็นของเก่า
อืม
เจ้าอย่าไปอยู่วันกลาง
ใคร
เจ้า
บ่เขาบ่ได้ไป
ไม่ไปนะ
ทางมันยาก มื้อน่ะก็อีหลากอีเรือไป
นี่
มีแต่หนองน้ำ
บ่ได้ไปว่าอีพรมาลาย เกี่ยวข้าวเลยบ่
บ่ บ่มีน้อยแนวไปซอยบ่อยากไป ทางไปก็ยาก ตมเป็นหนองเป็นหนองอยู่มื้อน่ะอุ้ย
ฝนตกแห้งบ่ทางนั้น
เดี๋ยวรถคา
ทางนี้คือบ่แห้งจ้ะ
มันทางมันเปื้อนเด้
ทางนี้ไม่ได้แห้งตกทาง
เป็นดินดากดินนะเปื้อน
นี่พอนึก คอยเว้า คอยชิมัดเขาอยู่ครัวบ่ได้อยู่เด้
เจ้าจะไปซอยบ่
แม่น
คันปัวมาเนี่ยจะไปซอยมัดเขาไปซอยคนเขา
แล้วแล้วแหละ
ฮันเด้ยังเป็นหมัดเป็นหมัด
วันนี้สร้างสิปั้นได้วันนี้สิปั้น
ห่าน แล้วนะไส
ให้ผัวน่ะปั้น
ยังคนบ่ได้แล้ว
ยัง
ฮันเด้ยังไห้หนึ่งยังบ่เกี่ยวฮะ
ให้หนึ่งยังบ่ได้เกี่ยว
อือ สร้างแล้วจงไว้หยังเนาะแล้วคือบ่เกี่ยวมันเบิด
บอกแล้ว
ไว้เฮ็ดกระปุกบ่
เป็นกระปุกว่า
แต่ยังบ่เกี่ยว
อะไรคู่สมอยมันเป็นอย่าง
เออ
แล้ว แต่คอยประนำนี้ไว้พูดมันยังวะ
แม่นบ่
แม่
อาจจะไปนำในไว้โพด
ไว้พูด
ไปเบิ่งดูซะเจ้า
แต่เจ้าตายนี่แหละ
ฮะ
เจ้าเบิ่งลูกคอยนะ
จะไปนำบ่
แม่ ใช่ไหม
ไปโลดซะบ่สิเบิ่ง
ไปซะ
นางสิไปตามผัวแหละ คือมิดสมอยอยู่บ่ใช่ ไปเบิ่งดูจะว่าไปทางอื่นนี่ ไปสิเบิ่งดอก ลูกสาวจ้ะนะ
ไม่กล้าเข้าทางเลย
เออ
ไปเบิ่งก่อน ทางนี้เด้อเอาเลย
เออ โอเค
พี่มาเอาน้องพี่มึงดูน้องเลี้ยวนำอยู่ฮะ
เออพ่อบ่ให้ไปบ่
ขำแล้วมีโคแล้วบ่
รอยอยู่ผู้เดียวจะย่านบ่
ยานไหม มันมีภัยมันมีภัยคือเสียวแค่นี้
ผู้ใดเจ้าก็เอิ้นอัน
โอ้ย
นางดำแล้วมาอยู่เป็นหมู่
มันมาอยู่
มาเล่นพี่สิ บ่มาบ่
มันมีภัยแค่นี้
ย่านหยัง
ยานผีหลอก
ผีหลอกไม่ใช่กลางเว้นกับสิย่านผีหลอก
กลางคืน
บอกกลางคืนใน มันมืดๆอยู่หันมืด
โอ
หมด้ ก็ย่านแล้วว่า
อยากให้มาแต่เว้นนะบ่
นี่ มันบ่ได้มานี่มันนำเอาโลด
เอาก็ไปน้ำเว้ยมันมืดมันกลับแล้วยังเว้นมาก็ไปตามบัด
โอ้ย กาลูกน้อยลูกพัน ลูกน้อย
พาลูกหน่อยไปตาม
ไม่ฟัง
เมื่อคืนนี้มาจากโมงสักผัวเจ้า
ไป
ผัวเจ้า
ตีเวนนี่
แน่ มาแต่เว้นดู
เหยียบแทงแดดมามาพี่มาพี่ มา
ไปแล้วบ่ผัวน่ะ
ย่างไปทางใดก็ อยากตามทางบ่
บ่ฮู้ค่ะ
นี่นะอยู่ในเฮือนนี่
สามโมง
เออ
ฮะ
ตากโคมอยู่ในนี้ พอเราว่ามือสางเฮือนอายผู้ใด
แล้ว บาดนี่คือกากากอยู่บาดโอ้
ลอยนี่
นักละบาดโอเคไปน้องไว้เนาะ จบที่ภาษานี่แหละชีวิตยุ่งยุ่งวุ่นวุ่น กับครอบครัวนางลอย ชีวิตวุ่นวุ่นพี่น้องเอ้ย ไปแหละผัวก็ได้ไปเฮ็ดเวียก
ไปแล้ว
ไปแล้วจะสิมาจากโมงแล้วบาดนี้
ไปนำมาแล้วก็ไปแล้วบัด
มาไวๆเด้อ
เดี๋ยวหน่อยค่อยให้ได้ ร้อยสิให้บ่คันว่าค่ำๆมาได้อยู่กับลูกสองคน
โอ้ ไปแล้ว
ให้แล้ว
นะบางนี่เวทสนใจผู้ใดหานั่งเล่นผู้เดียวมัน อีอีอีอยู่ <coughs> มาสิได้จบที่ว่าซ้ำนี่แหละพี่น้องเอ้ยสำบายดีนั่งลอย
สบายดี FC บ่ลาวสาวไล
โดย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 สบายดีเมื่อป้าก็เด้อบ้านนี่ให้
จักหน่อยบ่
โดย
เจ้าอยู่ผู้เดียวเจ้า
จักโมง
โดย
จักหน่อยบ่
ให้เจ้าอยู่กับลูกเจ้า
อีก10 นาทีก็
เดี๋ยวจะไปตามบุญเพ่งก่อน พอหายบ่พอไปนะบ่
ไอ้เอิ้นเขามาห่มพี่
ป้าลูกบ่
แห้งไข่นะ
บุญเพ่ง
เขามาห่มพี่
ป้าไปน้ำปลาลูกไป ไปไปไป ไปไปขี่รถน้ำก่อน จะไปบ่ พ่อ
หืม
เจ้าไปน้ำก็ไปขี่รถน้ำก่อนไป ไปขี่รถน้ำปลาลูกไป
ไปบ่
ไปบ่ เขาไปยัง จะไปถึงแม่ แมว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 
อืม ยังบ่ได้ไปนะฮะ ยังบ่ได้ไปเลย
โอเค
บ่แม่นเราเมาแล้วบ่จัก
เอาแล้วเอา
เมาแดดหรือเมาอันยุกโป
โอ้ยจะพูดมาอะไรบอก
มุนใจมุนใจ
บ่
แล้วไหม
สรุปบ่ได้ไปซะบอกหรือว่าได้ไหน
ไป
กลับมายังอีกบัดนี้
ไปเกี่ยว
หรือสิไปเห็นอยู่ในนี่บ่ซอยยังอยู่บ่ เอออย่าสิย่างไปพี่
เออไปไปกับไปนำกันคือเก่า ในได้บัด
เอายาเลย
เอาแล้ว
ไปบ่อยู่น้ำแม่นู้
ทำแล้วพ่อมึงจะว่า
อยู่น้ำแม่นู้ลูก
เขายังไม่มา
ฮะ อยู่น้ำแม่นู้
ไปกับบ่ให้อยู่ค้ำเฮ้ย
ฮะ มาบาลาวซื้อขนมได้
บุญเพ็ง
ไป
ไปน้ำพ่อดีที่สุดแล้ว ทำจะน้อยจะกระส่วนพ่อจะมาเด้อสิไป คันว่าคันพ่อไปผู้เดียวแล้วสิบ่มาจะเกี่ยวไปแล้วบุญเพ็ง
<laughs>
เด้อ
แม่งไปเลย
ยังไว้บัดนี้เนาะ
ไป ทำจะน้อยแหละส่วนพ่อมา
เจ้าเด้อพวกเอ้ยเจ้าเราเด้อ
เจ้าเด้อเจ้าเด้อ เอิดบอกไหมอย่าอยู่ค้ำเด้อ
เดี๋ยวยกครับเด้อไปเลย เจ้าเอาตัวชเราเด้อ
อืม
ก็คิดฮอดเจ้าสิ
ฮะ
เว้าดูเลย
เอาหมวกเพียนไปแซงกู
คอย
เจ้าลูก
คอยคิดฮอดเจ้าอย่าอยู่ค่ำเด้อ
กลับมาอีกแล้ว
พยานอะไรเขาไปเอาน้องคอยอยู่นำกันได้เหรอ
กลับมาอีกแล้วบ่ บ่
ฮะ
บ่ได้ไปทางใดอีกแล้ว
เออ เดี๋ยวจังหวะกัน
ให้แล้วตัวนี้ก่อน
จะยากจังกว่าเดี๋ยวนี้นะบ่ไปไปไป
บริยานเนาะ
เดี๋ยวจังหวะกัน
เมียเฮาหันยานเฮาเขาบ่ยานเนาะ
ยากยังก็ว่าไปเขาหุ่งมากอยู่ ตั้งร้อยหนึ่งก็เดิน
โอ้ยานไอ้
เดี๋ยวให้เอาสิแปลงใหม่บ่
แปลงโลดแปลงโลด
จะแปลงได้จะแปลง
เออ ลองเบิ่งเลย
โอ้ย
อันนี้ลูกหย่อนขาลงมาแล้ว
โอ้คักแหละ บ่เลย ที่ความหมายของใจได้โซลาร์เซลล์นี่คือแบบเปิดไว้มันสิได้หุ่งแล้วสิบ่ได้ย้านบ่
เออบ่ได้ยากได้
อารมณ์แหละ
เอาละแกนเอาละแกนเอา เออเออ
อืม อืม
เฮ้ เฮ้
อืม
เฮ้
อื
เฮ้
ม
เฮ
อีห้ยัง
เฮ้
วาย นั่งอยู่หันแล้วเจ้า เมื่อคืนนี่ได้ยินถึงบ่
เฮิง เฮิงเตอ
ได้ยินเบิดบ่ผัวเจ้าก็ได้ยิน
มอนได้ยินมอน
มันดังนั่นเด้
มันดังอืดอืดแล้วมันไตเลาะตาม
อืดอืดเลยนะ
แม่
โอ้ยนกกี่ซื่อ
พวกคอยว่าคอยเห็น อะไร อะไรเนี่ย เสือมันว่า เสือขาวขาว
อืม
ไอ้คอยยานไอ้คอยอยู่คนเดียว ไปปอนเขาลูกแล้วไปลิ้นได้คอย ไปลิ้นยัง
เออบาดนี้นะ
ไง
ปล่อยกระลูกเลยสิไปเล่น
ปอน ปอนเขาปอนน้ำเลย ท่าพัวแม่ปอนตังขึ้นเฮือนไล่
แนวนั้น
เว้ย
จะย่านปานนั้นเลยติลอย
<coughs> รู้
กลางเว้นเจ้าย่านอีหยัง
ต้องเว้นเนี่ยมารยานตอนคืน ยุ่งยุ่งหัน ยุ่งยุ่ง
คำคำคำจังหน่อยแล้วจะย่าน
คำคำย่าน มันเฮ็ดมืดเที่ยวนี้
เฮือนมืดประสัญญา พี่น้องเอ้ย
ได้
บ่แม่นสีคำๆจักหน่อยเลยบ่ลอย
สีคำคำ
อุ้มลูกอุ้มลูกคอยทางอยู่บ่จัก
แม่น
น่ะ
เบิ่งทางนั่นแหละ
แนมยืดยาวยืดยาวอยู่บ่
<laughs> โดย
เฮิงบ่ได้สิมาเด้บ่
แม่
โอ้ย
เตรียมเขาลูกปอนเขาลูกก่อน อีกอย่างจนขับไหม
ค่ำได้ยังบักเว้นหนึ่งโอ๊ยเว้าไปเลยเลย
อยากขับไหม
ป้าตัวป้อนข้าวลูกแล้วก็สิไปแล้วว่าซั่น เอาเก็บขึ้นไปสูงๆอันนั้นนะ เออ นั่นแหละแม่นมาจัดการของเจ้าเบิดได้อฮะ บุญมี บุญมีเอ้ย ยังบ่ได้กินข้าวบ่ โอ้ยพ่อหิวข้าว แม่ร้อยบ่ป้อนข้าวบ่ เป็นหวัดพี่น้องเอ้ย มึงนั่งอยู่นี่ผู้เดียวแต่หึงเลยนี่ เอ๊ะเอ๊ะนั่นหนึ่งหิวข้าว แม่ไปหาข้าวให้กิน บุญมี อย่าย่อนขาลงมาเด้อตกเด้อเฮ้ย อาถ่าไปหนึ่งไปหนึ่งไปหนึ่ง แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง จะหน่อยแล้ว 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 เอาขยับเข้าไปขานะ ไปหาแม่ คานไป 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 ในบอกหูเรื่องเลยพี่น้องเอ้ย บอกคานไปกับคานไปเลย
เอากู
เฮ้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  เอาตัวนี้
น้าบอก
หิวข้าว เกลียดหกเลยใช่ปะ
โอ้โห มันถอดทิพย์มือนี้นะ
ยังเดือจังห่อนะ
หมดเลย
หืม ว่าก็กินอยู่บ่ลอย กินอยู่บ่เขานะ
กินอยู่
เขาคือได้ มันได้กินแต่ของกินแล้วมันอยากกัน
กินเท่านั้นเท่านั้น
เออ มันอยากกินของกิน โอ้ย หิวข้าว คานตามอยู่ เฮ็ดกระบาบ เฮ็ดกระบาบลูก
เออ โย
หิวข้าว
หิวข้าวลูก
หิวข้าว
หิวข้าวลูก มาบ่
เป็นหวัดอีก
เย่เย่เย่
กินข้าว บุญมีเอ้ย กินข้าว กินข้าว
เออ บุญมี
อ้ำ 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 อ้ำ
มา มา
อ้ำ อ้ำ
มา
อ้ำ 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 โอ้ย ประหยัดมันสมัครเด้ อ้ำ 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 อ้ำ
ขี้มูกหันบ่
เพราะว่ามันบ่อยากเลยลอย มันบ่อยากเขา
โอ้ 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 ไป ไป ไป
มันบ่อยาก โอ้ย มันบ่อยากเขา มันอยากกินของกินเลย โอเค พี่น้อง เฮาสิได้จบคลิปไว้ส่ำนี้เนาะ ขอบบุญขอบคุณมาชมเด้อ ลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะ สิได้เมือแล้วบัดค่ำ ไว้พ้อกันใหม่พุ้นแหละ คลิปหน้าพุ้นแหละพี่น้องเอ้ย ปลาก็เหลืออยู่ตัวหนึ่งเนาะ ขังไว้ เหลือตัวใหญ่บาดนี้ กินไปแล้วตัวหนึ่ง ไปนะ หาบมาบอกบาดนี้ ไปแล้วพี่น้อง สบายดี เพิ่นว่าสิทยอยจูดนะว่าซั่น ใบตองนี่ ผัวก็ไปขนข้าวเลย ขนข้าวซอยอ้ายจ้ะ ลูกเอ้ย เมียก็ย้านผี สั่งผัวไว้ให้มาไว ให้อยู่ค่ำว่าซั่น เพราะว่าเฮือนนางมันมืดเด้ ค่ำมาแล้วมันสิมืด มืดเบิดแล้วเพิ่นย้าน ย้านผีว่าซั่น มันใกล้ป่า เพิ่นเคยคิดย้าน <coughs> ย้านผี จะเคยเห็นหรือบ่ ย้านผีว่าซั่น คิดเองแล้วก็ย้านแล้วบัดนี้เนาะ ไปแล้วพี่น้อง สบายดี